เฮ้ย ไป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนแต่ไม่รู้ว่าดังมาจากทางไหน
เราก็ได้ยินเหมือนกัน
ฉันกับพีคิดว่าน่าจะเป็นพวกไอธนา
แล้วน้ำตาลต้องอยู่ที่นั่นแน่ วุฒ พอจะจับทางเสียงปืนได้ไหมว่ามาจากทางไหน
ถึงแม้ในป่ามันจะก้องนะฮะแต่ผมก็พอเดาออกว่าเสียงมาจากทางไหน เสียงมาจากทางนู้นครับ
งั้นไปกันเลยไปเอาของ
ไอ้แก เป็นพรานไม่เหรอทำอะไรสักอย่างดิ ไป
คุณลุงระวังนะคะ
นาย
คุณลุงคะ คุณลุง คุณลุงเลือดออกเยอะมากเลยอะ ใครก็ได้ทำแผลให้ลุงทีเร็ว
งั้นก็ทำแผลให้มันก่อน ส่วนพวกเราไปเก็บของที่เต็นท์ แล้วก็ออกเดินทางกันต่อเข้าใจไหม
นี่ไม่เห็นหรอไงว่าลุงเขาไม่ไหวอะให้ลุงเขาพักก่อนสิ
เฮ้ย เสียงปืนดังขนาดนี้ หรือจะอยู่รอให้ตัวอื่นมันออกมาฮะ ไป
อดทนหน่อยนะคะ
เฮ้ย เสียงปืนที่พวกเราได้ยินนะครับ น่าจะเป็นตอนที่พวกมันถูกเสือเล่นงานแน่นอน มีรอยเลือดกระจายอยู่หลายจุด แสดงว่าพวกมันหลายคนต้องถูกเสือเล่นงาน พ่อ